สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOT Gabey วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติการก่อตั้งคณะสัตวแพทยศาสตร์ เปิดรับสมัคร เปิดรับนักศึกษารุ่นแรก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปิดหลักสูตรระดับปริญญาโทในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เริ่มก่อตั้งขึ้น สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เปิดมาจนถึงปัจจุบัน ยี่สิบเก้า ปี แนะนำคณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อตอบสนองความต้องการบุคลากรด้านสัตวแพทย์ เป็นคณะสัตวแพทยศาสตร์แห่งแรกในภาคเหนือ โดยมุ่งผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ เปิดสอนหลักสูตรปริญญา เปิดสอนหลักสูตรปริญญาสัตวแพทยศาสตร์บัณฑิตหลักสูตร หก ปี ค่านิยมองค์กร Versatility ความสามารถในการปรับตัว มีความยืดหยุ่นในการทำงาน และหน้าที่ต่างๆได้อย่างหลากหลาย และมีประสิทธิภาพ Motivation ส่งเสริมและผลักดัน ให้กำลังใจในการทำงานระหว่างกัน และกันในผู้ร่วมงาน เพื่อให้มีความสัมพันธ์และประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น Community Engagement มุ่งเน้นท้องถิ่นและมีความรับผิดชอบต่อสังคม Morality ยึดหลักธรรมาภิบาล เชิดชูคุณธรรม พัฒนาจิตอาสา จิตสาธารณะ จิตบริการ Unity ทำงานเป็นทีม บุคลากรสามัคคี และเป็นองค์กรแห่งความสุข ปรัชญา สร้างพัฒนาถ่ายทอดและประยุกต์องค์ความรู้จากนานาชาติสู่ท้องถิ่นและจากท้องถิ่นสู่นานาชาติ วิสัยทัศน์ คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นสถานศึกษาชั้นนำในเอเชีย และรับใช้สังคม พันธกิจและเป้าหมาย จัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาและวิชาชีพชั้นสูง โดยมุ่งเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการ บัณฑิตมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล และรอบรู้คู่คุณธรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผลิตผลงานวิจัยทางสัตวแพทย์ เพื่อสามารถสนับสนุนการเรียนการสอนและการถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประเทศ ให้บริการวิชาการแก่สังคม มีส่วนร่วมมีส่วนร่วมพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำนุบำรุงศาสนา ศิลปวัฒนธรรม อนุรักษ์และพัฒนา ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นภาคเหนือ พัฒนาระบบบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาลพึ่งตนเอง โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประวัติเริ่มแรก ประวัติแรกเริ่มก่อนจะมีการก่อตั้งคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยอธิการบดีศาสตราจารย์นายแพทย์ เรือโทยงยุทธ สัจจวานิช ดำรงตำแหน่งวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้มีดำริที่จะมีคณะสัตวแพทยศาสตร์ขึ้นในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาค อธิการบดีได้ไปติดต่อพูดคุยกับสัตวแพทย์หลายท่าน เพื่อให้มาช่วยก่อตั้งคณะสัตวแพทยศาสตร์ เช่น ติดต่อกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายสัตวแพทย์ดำรง พฤกษราช แห่งภาควิชาจุลชีววิทยาทางสัตวแพทย์ คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยคณะนั้น โดยขณะนั้นได้มีการพบปะพูดคุยกันเรื่องร่างหลักสูตรบ้าง แต่ระหว่างที่ดำเนินการอาจติดขัดเรื่องงบประมาณ การดำเนินการจึงยังไม่สำเร็จ ต่อมาในสมัยอธิการบดีศาสตราจารย์นาวาอากาศเอกนายแพทย์ตะวัน กันวานพงษ์ ดำรงตำแหน่งสมัยที่สอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบ มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีการสนับสนุนให้มีการก่อตั้งคณะสัตวแพทยศาสตร์อีกครั้ง แต่ยังประสบปัญหาเรื่องงบประมาณ จึงยังไม่สามารถเริ่มดำเนินการได้ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงยุทธ สัจวานิช ประวัติการก่อตั้งคณะสัตวแพทยศาสตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อตอบสนองความต้องการบุคลากรด้านสัตวแพทย์ และมุ่งผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ เป็นคณะสัตวแพทยศาสตร์แห่งแรกในภาคเหนือ เปิดหลัก เปิดสอนหลักสูตรปริญญาสัตวแพทยศาสตร์บัณฑิตหลักสูตร หก ปี ที่ได้รับการพัฒนาหลักสูตรจากการประชุมกลุ่มสถาบันสัตวแพทยศาสตร์ศึกษาแห่งประเทศไทย ที่มุ่งเน้นการบูรณาการ Subject Integration การเรียนรู้จากการแก้ปัญหา Problem Based Learning และเน้นการสร้างประสบการณ์วิชาชีพ Professional Skills ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เปิดรับนักศึกษารุ่นแรก โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายสัตวแพทย์เทิดเทศประทีป เป็นคณบดีคนแรกและคณบดีก่อตั้ง ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เปิดหลักสูตรระดับปริญญาโท หลักสูตรสัตวแพทย์สาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต ซึ่งเป็นหลักสูตรร่วมกับ Freie University Berlin ประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เปลี่ยนฐานะเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ ส่งผลให้คณะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างตามประกาศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คณะได้มีการเปิดหลักสูตรระดับปริญญาโทและปริญญาเอกหลักสูตรปกติ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สัตวแพทย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คณะสัตวแพทยศาสตร์ได้แบ่งส่วนงานภายในออกเป็น หก หน่วยงานได้แก่ หนึ่ง สำนักงานคณะ สอง ภาควิชาคลินิกสัตว์บริโภค สาม ภาควิชาคลินิกสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่า สี่ ภาควิชาชีวศาสตร์ทางสัตวศาสตร์และสัตวแพทย์สาธารณสุข ห้า ศูนย์บริการสุขภาพสัตว์ หก ศูนย์สัตวแพทย์สาธารณสุขเอเชียแปซิฟิก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เปิดหลักสูตรระดับปริญญาโทและปริญญาเอกหลักสูตรนานาชาติ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การสัตวแพทย์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้มีการเปลี่ยนชื่อสาขาวิชาของหลักสูตรระดับปริญญาโทและปริญญาเอกหลักสูตรปกติ เป็นวิทยาศาสตร์การสัตวแพทย์ ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ข้างใต้เพื่อแชร์ความรู้นะครับ แล้วก็เพื่อพัฒนาช่องของเราไปด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ